ครับ อันนี้สิบหกรอก่อนนะครับคุณพ่อ หนึ่งสองสามใช่อันนี้ศูนย์สามครับมาเลยครับ
สวัสดีทุกคน สายบุญอนุโมทนาบุญร่วมกันนะจ๊ะ จังหวัดกาฬสินธุ์เพกต้าได้คุณพ่อเป็นผู้นำบุญไปกราบหลวงปู่เวิน คุเณสโก อยู่ใกล้ๆกับธรรมอุทยาน จังหวัดกาฬสินธุ์นี่เอง หลังจากที่เราไปกราบหลวงปู่ศิลามาแล้ว เราก็ไปอีกหนึ่งสถานที่ ก็คือวัดบูรพาโคกเครือ เพกต้าได้เข้าไปกราบหลวงปู่เวินใกล้ๆเลยนะอนุโมทนาบุญร่วมกันให้สว่างไสวไปด้วยกันนะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรงมีสติมีปัญญาคิดเงินคิดงานใดๆก็ให้สำเร็จร่วมกันนะ รอบๆวัดสถานที่ที่สักการะมีทั้งเข้าไปในโบสถ์ไปสักการะไปสวดมนต์กับพระ ด้านนอกก็มีพระพุทธรูปมีพญานาคมีปู่ฤาษี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก ในบริเวณวัดเราเดินรอบๆเราสามารถที่จะสักการะได้ทุกๆสถานที่ คนเยอะทุกคนก็หลั่งไหลที่อยากจะไป กราบหลวงปู่เวินหลวงปู่เวินท่านออกมาเมตตาประชาชนวันละสองรอบใครที่ได้ไปสักการะหลวงปู่เวินทุกคนก็จะปลื้มปิ่มกลับมาทุกคนศรัทธาแต่หลวงปู่เวินท่านเมตตาจริงๆนะอายุท่านก็เท่าๆกับหลวงปู่ศิลา เจ็ดสิบปลายๆแล้วอ่ะเราได้ไปสักการะพระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ เราก็ได้อิ่มบุญกลับมา
คุณรำใหญ่ครับ คุณประจักษ์ ท่านจะได้มีจังหวะให้ถ่ายอยู่ครับอ่านติดก่อน คุณ พนันคุณธัญญะมา
นิจยาสุจยามังคะเลอภลาทิกปะลังเจสีเสวทวิโภคะเลอภิเสเกสะอพุทธานังอาคัมปะโตปะโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโก โทจะสุยิทังรัมมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวะนาลปันตเต ปทากิเลกยันโตโหติยามุเลสกยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติจยาสุจยมังคะเลปะปะลาจิตปะลังเก
ยันรวย บารมีคุเนสโกเพราะว่านามของหลวงปู่คือบารมีคุเนสโก หลวงปู่เวิร์นบารมีท่านคุเนสโกนะครับ เดี๋ยวให้ ญาติโยมได้รับอาบรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จแล้วก็จะนำพาถวายสิ่งของซึ่งได้กล่าวไปแล้วนะครับแค่ถวายนะครับนะครับ อาจจะมีเวลานะครับท่านที่จะบูชาสิ่งที่เป็นมงคล ตรงที่บูชาวัตถุมงคลครับ ติดต่อตรงนั้นได้เลยครับจะมีเวลานะครับจะมีเวลา ตรงที่บูชาวัตถุมงคลครับท่านไปติดต่อตรงนั้นอันนี้
โดนไหม ไปอยู่ข้างหลังก็ไม่โดนนะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมพบาล ความเจริญความร่ำรวยความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงกล้าแข็งด้วยอายุวันนะสุขภระธนสารสมบัติร่ำรวยรวยด้วยบารมีคุณเดชโกครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ เอาหมดหรือยังครับ ยังรวยด้วยบารมีคุณเดชโกที่จะให้หลวงปู่เมตตา ส่งไปเลยครับ อนุโมทนาบุญนะครับท่านที่ร่วมทำบุญกับป้าใหญ่ ฟ้านะครับดูกันนะครับดูเลขตัวเอง ได้เลขเท่าไหร่ดูครับ ดูบัตรคิวตัวเองนะครับ ได้ข่าวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกคน ดูกันนะครับ เก้าแปดหนึ่งหก สุราษฎร์ธานี แปดสามศูนย์แปดอีกคันหนึ่งนะครับกาฬสินธุ์แปดสามศูนย์แปดไปที่รถของท่านด้วย ผมได้แจ้งให้ทราบ จะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่มาจะ ทำให้เกิดชนท่านได้ เจ็ดเจ็ดหกสามขอนแก่นครับไปที่รถของท่านด้วยเจ็ดเจ็ดหกสาม สี่แปดสองมหาสารคาม ไปที่รถของท่านด้วยนะครับ
จะเอาอะไร
อยู่ในบัตรคิวสีฟ้าอยู่นะครับฟ้าเหลืองให้รอก่อน
วังนาคี
ช่องทางนี้ไว้ ไม่ต้องรับบัตรคิวสามารถส่งให้หลวงปู่ได้ที่ด้านข้างติดอยู่ด้านข้างของท่านนะครับส่งให้หลวงปู่เมตตาสามสิบแล้วก็รับทำบุญให้ท่านได้เลยได้เมตตาสิ่งของที่อยู่ในนั้นด้วยทุกชิ้นนะครับ สี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่สี่ ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์เชิญครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกห้า หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมีไหมครับ มา มอบของ แต่ว่าเพราะว่าวันนี้ผมได้ขึ้นสีฟ้าสีฟ้าแสดงว่าเป็นฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองไม่ใช่เป็นชมพู
เพกต้าเอาบุญมาฝากทุกคน ทุกคนสามารถอนุโมทนาบุญผ่านวิดีโอได้นะ ขอบคุณผู้นำพาก็คือพ่อเพกต้านั่นเอง มีโอกาสก็ไปกาฬสินธุ์เด้อ บ๊ายบาย